ราคาต่างกันอยู่ประมาณ 11,500 บาทนะครับ สวัสดีครับ ทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้พาทุกท่านนะมาจอดเทียบ นะครับขนาดตัวรถของ Click160 โฉมใหม่นะครับตัวคอมไบเบรกกับ ตัว Click125 นะครับ ตอนนี้ตัว125ยังขายอยู่นะครับก็ มาเทียบขนาดแล้วกันนะเพราะว่ามีน้องท่านหนึ่งนะขอมาบอกว่า จอดเทียบขนาดความใหญ่ของตัวรถ คลิก150นะครับให้ดูหน่อยแต่ว่าตอนนี้รถมันยังไม่มีครับ150อ่ะมันหมดแล้วนะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสเป็นเลือกเป็น125ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าขนาดตัวรถมันเท่ากันกับตัว150นะครับ ก็ทำมันมีมาเดี๋ยวผมจัดให้แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้มันมี125ก็จัดให้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าน้องบอกว่าใจร้อนมากนะครับอยากเห็นนะ นี่เดินดูรอบคันเลยครับ ถามดูแบบนี้ใกล้เคียงกันมากเลยนะ ความใหญ่ดูนะครับเพื่อนๆความสูงคลิก160นะครับสูงกว่า แต่ว่า125ต่ำนะครับ หน้ามันจะต่ำกว่านิดนึง แฮนด์ระดับแฮนด์ด้วยนะครับ ขนาดล้อเท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมถ้ามีตัวท็อปเดี๋ยวผมจัดตัวท็อปให้ดูแล้วกันนะครับสีแดงนะตัว125นะครับ ตอนนี้รถสีแดง ตัวท็อปยังไม่มีนะครับเดี๋ยวจะจอดเทียบให้ดูนะครับว่าสีเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ไฟหน้าเป็น LED เหมือนกันนะครับ ขนาดยางนะครับ แต่ถ้าเป็นเทียบตัวท็อปของ125ผมว่าน่าจะ สูสีเนาะเพื่อนๆเนาะ น่าจะสูสีนะครับ นี่ความใหญ่นะครับ โอ้มองด้านหลังแบบนี้นะครับคลิก160ใหญ่มากเลยนะแบบนี้แต่ด้านหน้ามองใกล้เคียงกันนะครับ โอ้โหดูนะครับ ชัดไหมนะครับ ความสูงของท้ายนะครับเท่ากันเลยนะครับใกล้เคียง ความยาวของตัวรถก็ใกล้เคียงนะครับ ไม่ต่างกันเยอะนะครับนิดหน่อย เบาะก็ใกล้เคียงนะครับแต่ว่าตัวคลิก160นะครับจะมีตรงเนี้ย นูนๆเข้ามาด้วยนะครับมันก็เลยดูเหมือนสูงกว่านะครับคนซ้อนนะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสนะครับจะต่อแบตเตอรี่ต่ออะไรให้ดูนะครับว่าเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยว เป็น LED นะครับ โช้คเป็นโช้คเดี่ยวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี ที่ชาร์จแบตเตอรี่ในมือถือนะครับตัว160นะครับมีเพิ่มมาให้นะครับ ส่วนคลิก125กับ150ไม่มีอยู่แล้วนะครับไม่มีมานานละนะครับตัวชาร์จแบตเตอรี่มือถือ กล่อง U-Box นะครับ ก็เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับอัตราการประหยัดน้ำมัน ตัวคลิก125 52.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับส่วนคลิก160 47.6 น่าจะประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับตัว160เป็น ESP พัดนะครับส่วน ตัว125นะครับเป็น ESP ธรรมดานะครับ ระบบเบรกเป็นคอมไบเบรกนะครับ ดัมเบรกหลังดิสเบรกหน้านะครับเวลาเรากำเบรกด้านหลังนะครับด้านนี้นะ เบรกหน้าจะทำงานด้วยแต่เปอร์เซ็นต์นะครับด้านหลัง70ด้านหน้า30นะครับ ส่วนข้างขวานะครับจะเป็นเบรกหน้าเบรกเดียวนะครับ เวลาเรากำเนาะ เดี๋ยวผมพาเดินดูอีกรอบนึงครับเดี๋ยวผมเทียบตารางการผ่อนให้ดูเผื่อใครสนใจนะครับ ยังขายอยู่นะครับ125จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่สวยนะ ก็สวยทั้งคู่นะครับ มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าออปชั่นของเล่นเพราะว่าตัว160ตัวนี้จะให้มาเยอะกว่านะ ก็ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับตอนนี้รถแต่คันนี้มีคนจองไปแล้วนะครับ ร้านสงเกษตรยนต์นะครับสาขาสุรนารายณ์นะครับเบอร์โทร 0819779592 นะครับอยู่โคราชนะครับนครราชสีมา สนใจก็มาดูได้นะครับ มาครับดูตารางการผ่อนครับ เครื่องยนต์ก็เป็นหม้อน้ำระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับทั้งคู่เลยนะครับ ราคาตัวคลิกนะครับ160อยู่ 63,500 บาทนะครับมีสีดำสีขาวสีแดงนะครับ ใช้เงินดาวน์ผ่านร้านนะครับ 17,000 บาทนะครับส่ง12งวด 4,140 นะครับ24งวด 2,775 นะครับ36งวดก็ 1,990 นะครับ ไฟแนนซ์นะครับใช้เงิน9บาทนะครับส่ง 3,233 บาทนะครับ36งวด เสื้อนะครับของแถมนะหมวกนะครับพวงกุญแจอันนี้เฟซนะครับไลน์เบอร์โทร สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ อันนี้ 63,500 นะครับอันนี้ 52,000 นะครับ ราคาต่างกันอยู่ประมาณ กี่พันเนี่ย 80,000 ประมาณ 11,500 บาทนะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับสำหรับ ของเล่นนะครับให้มาเยอะนะครับ 52,000 มีทั้งหมด2สีนะครับอันนี้ตัวรองท็อปนะครับตัวท็อปเป็นล้อแม็กเดี๋ยวรอตัวรองตัวท็อปมานะครับแต่ผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับจอดเทียบให้ดู ใช้เงินดาวน์ผ่านร้านก็ 8,000 นะครับ ส่ง12งวด 4,460 นะครับ24งวด 2,630 นะครับ36งวด 1,880 ไฟแนนซ์นะครับใช้เงิน9บาทนะครับส่ง 2,500 กับ15 บาท เบอร์โทรเฟซไลน์เหมือนกันนะครับ ของแถมเหมือนเดิมนะครับมีทั้งหมด2สีมีขาวมีดำ มีล้อซี่ลวดนะครับ ก็ รถไม่มีเนาะก็จะพยายาม เทียบให้เห็นนะว่าเห็นความต่างนะครับว่าอันไหนมันเด็ดกว่ากันอะไรแบบนี้ครับ มาจอดเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็มีน้องๆขอมาผมก็จัดให้ตามความขอนะครับแต่ถ้าไม่มีผมก็จะเอารุ่นที่แบบมันใกล้เคียงให้ดูนะครับ นี่นะครับยังขายอยู่นะลองแคปหน้าจอไปครับไปลองเทียบราคาดูนะครับ เพราะว่าในคอมเมนต์นะเขาบอกว่าอยากดูคลิก150นะครับแต่รถมันไม่มีก็เลยจัดอันนี้ให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือว่าสนใจรุ่นไหนก็มาจัดได้เลยนะครับรถเยอะมากนะครับ PCX บอกเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ มาถึงนะครับทำสัญญาเอารถออกได้เลยนะครับรถเยอะมากนะครับดู มีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกว่ารอเป็น2เดือน3เดือนแล้วนะครับที่ไหนรอมาจัดที่นี่ได้นะครับรถเยอะมาก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม